มาประเด็นเดียวกันเลยนะครับสำหรับนักแสดงจากแอบหลงรักเดอะซีรีส์คุณผู้ชมนะครับรวบรวมเล่าบรรยากาศของการกลับมาถ่ายทำครั้งนี้ต้องบอกว่าห่างหายจากการถ่ายทำละครไปนานมากๆเลยคุณผู้ชมแล้วก็นักแสดงแต่ละคนเนี่ยรวมไปถึงหนุ่มเซนด้วยนะครับต้องบอกว่ามาพูดถึงเรื่องราวของความรู้สึกว่าหลังจากที่ห่างหายจากการถ่ายละครไปนานเนี่ยพอกลับมาเนี่ยมีความสนุกครบรสยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวเรามีคลิปเสียงสัมภาษณ์เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ตื่นเต้นใช่ตื่นเต้นเพราะว่าเราห่างหายจากการ ถ่ายทำไปประมาณกี่เดือนนะ
2 เดือนเกือบ 3เลยนะเกือบ
สองเดือนเนาะ ใช่ใช่ก็แบบว่าได้กลับมาแต่ว่าช่วงที่เราหายไปพวกเราก็ได้ทำการบ้านมากขึ้นเนาะ
สามนะใช่ ใช่ครับ
ในการที่แบบจะเตรียมความพร้อมสิ่งอะไรที่เราผิดพลาดไปเราก็จะทำให้มันดีขึ้น
ใช่ครับ ติด
ความรู้สึกหรือบรรยากาศเก่าๆที่ตอนนู้นเราเคยได้มาก็แบบว่าในห้องเวิร์กช็อปที่เรากลับมาเจอกันที่นี่ มันทำให้แบบว่าได้รู้สึกว่าแบบหูมันดีแล้วมันก็แบบดีมากเลยคือทุกคนช่วยกันช่วยกันแนะนำคอยช่วยกันบอกใช่ฮะ
คิดถึงแหละคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนในกอง
คือ feel คิดถึง
ก็ที่หายไปก็จะมีการแบบว่าทวนบท แล้วก็เรากลับไปเวิร์กช็อปกันอีกรอบรื้อฟื้นเกี่ยวกับการแสดงค่ะ
ใช่
แล้วก็
ครับ
กลับมาเจอกันก็ทุกคนเหมือนเดิมเนาะแบบ
ทุกคนเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ราบรื่นในการถ่ายค่ะ
ใช่ครับ
นิกกี้คะ
ส่วนหนูก็ความรู้สึกที่ได้ก็วันนี้ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆทุกคนได้กลับมา
อ่า
สู่บรรยากาศ แล้วก็ จากที่กลับไปเรียนเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ ก็กลับมาได้เข้า character หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานาน
ใช่ใช่เพราะว่าหายจาก character ไป
สักพักเลย
ใช่
ไม่กดดันครับเพราะว่าจริงๆแล้วทางทีมงานนะครับจริงๆคือผมอะประสบปัญหานี้มาเหมือนกันในเรื่องที่แล้วที่ผมมีโอกาสได้ไปแสดงผมก็เลยแบบบวก plus เวลาในการที่ถ้ามันเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอีกเราจะแก้ไขปัญหาครับเราก็เลยบวกเวลาไปแล้วซึ่งตอนนี้ยังไม่กระทบถึงเวลาให้เราบวกกันฉะนั้นตอนนี้ครับทำงานสบายๆครับไปเรื่อยๆครับใช่แต่ว่าเราก็วางแผนนะครับว่าถ้าเกิดขึ้นอีกอาจจะทำยังไงเกินกว่าเดือนที่เรากำหนดไว้จะทำยังไงตอนนี้เราก็มีกำหนดการถ่ายที่แบบว่ารัดกุมขึ้นครับเราถ่ายกันแบบว่ารวดเร็วขึ้นหรือว่าในส่วนของแบบว่าการถ่ายที่ให้แบบว่าจำนวนวันที่ติดกันขึ้นแต่ไม่ทำให้นักแสดงหนักจนเกินไปในการวางแผนนักแสดงพักด้วยนักแสดงแบบในการทำให้แบบถ่ายติดกันได้หลายๆวันอะไรเงี้ยครับใช่ทำให้เราแบบโฟงงานได้มากที่สุดประมาณนั้นครับ
เนาะก็เป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าห่างหายไปสักพักหนึ่งเลยนะกองละครเนี่ยถ่ายไม่ได้เลยนะ
อืม เกือบครึ่งปีแม่ ใช่ค่ะ
พอกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยความสนุกความครบรสเนี่ยบรรยากาศกองถ่ายเนี่ยมันก็กลับมา
ใช่แล้วนะคะรวมไปถึงแฟนคลับที่คอยติดตามผลงานของศิลปินที่
ใช่ นะครับ อืม ใช่
ตนเองชื่นชอบด้วยนะคะอ่ะไม่พลาดนะหลงรักเนาะเดอะซีรีส์ย้ำกันอีก
ครับ ใช่แอบหลงรัก
เอาแอบ
แอบหลงรักด้วยใช่ต้องมีแอบ
ต้องแอบด้วยนะแม่นะ แอบหลงรักเดอะซีรี
แอบหลงรักเดอะซีรีส์
ส์นะ